Yeah, the game, the game is good. It's a good game. The atmosphere here for the game of football is very good.
เขาบอกว่าบรรยากาศการเล่นฟุตบอลต้องต้องที่โคราชนี่จริงๆนะครับเพราะว่าทั้งแฟนบอลนะครับทั้งแฟนบอลส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลานะครับเขาบอกว่าลูกแรกก็มันเกิดจากความโชคร้ายมากกว่านะครับก็มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนาทีที่
We have to congratulate the
สี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วนะครับ เมื่อ เขายิงประตูได้นะครับเขาก็ ทำให้เรากลับมาตั้งตัวไม่ทันนะครับก็หลังจากที่กลับมา แก้เกมในครึ่งหลังก็คือเราก็กะว่าจะรับแล้วก็เล่นเกมรับ เล่นเกมรับให้ให้กระชับแล้วก็คอยหาจังหวะเอาคืนให้ได้นะครับแต่ก็เกมฟุตบอลนะครับเมื่อเราต้องการจะเอาคืนย่อมมี พื้นที่ให้เขาลุกขึ้นมานะครับสวนกลับเร็วเราอยู่แล้วนะครับก็มันก็เรามาเสียตอนทดเวลาบาดเจ็บอีกนะครับแต่ว่า ในความรู้สึกของโค้ชก็เป็นเกมเป็นเกมที่ดีนะครับที่นี่ เป็นบรรยากาศฟุตบอลดีมากนะครับ